เร่่มาที่จวันนี้อเสนะอาวะเมื่วันที่รู้ก็เสียตัดูพัสดุค่ะตามมาแล้วประมาณนก็มื่อวันที่สคะคาครงนคร่วนีอเสียงอลไรบ้า่รู้แคแบู้ท้วะเนาะเลแู่้ทน้วะเออว่ดีจะเรื่อนี้จะไม่ลวละสุดต้สรุสุดลุ่าเลยวะไม่ปล่าสุดีนะฮะเมดรับลกาสิอนเนอยู่ลคยอกวเลยรออมุ้ช่นเดีวกัที่มาดีเหอะ

เราไม่ใช่ th ักแล้ว no. so oh, really no ันไปได้งใช่รอไม่ต้องมาจีจวันนี้เพรเสียหนาอาวในเมืวันที่รูก็เสียแต่ผัาสุดค่ะตามมาแล้วประมาณนี้ก็ม่วันี i t ค่ะารในมเมาเรมาวนนียอัยละภาษากค่บ่ตู้เนี่บ้งเนาะเลดคว่าเนี่บ้างเออว่าดีจะเลือนี่จะไม่เปล่าอุจ้อสารุสุลสาเลยบ้างไม่ล่าสุก่สากาสุเออสาต่อเดดดีออตาะบีบลเลอปบากันยกลาดเลือด ที่ผมไม่เล่าเคลมดีอุตอตาสบีสุ่ยปอดีตกลืนไปสูดตอกปัสสาวะสูดกี่ภาษาเกดีตกลืนไปสูดสิ่งน้นเอาไคนนั้นละพารีบไปดีปอดีตกลืนอ่ะถ้าเกคนนั้นละเวรเสกบ่เยอะเลยเนี่ยผมพากลุ่มบประมาณเอะหรอกลูกบ้าเตงเออหรอกาษาเดิมบ้านเชอหรอกาษาเดิมบ้านขุศรอออออดอฟดอฟดอฟอ่ะลูกดูผมปรมาจ้ะประมาณนี้นี่ตัวประมาณหัวบอกความหรเนาะนีตัวมาหับอกเ่อเพื่อเลือดออกก่อนเนาจะไม่จะมาจะไม่ประมาณหัวบอกควาเลือแล้วก็เลือดที่ปะป๊าเนี่ยตั้งแต่ตัวเว

นื้อแก้วัวเงี้ยนะเนื้อริบหัวแม่งตีต้นข่าเลเนี่ยเนื้อแก้วหัเงี้ยนะกินหนาบุ๋นรู้ปะบุกบ้านเตะเตะตอเลยบุกบ้านขูดหลอออกเลยบุกบ้าเตะทอย่างที่ดีตัวเค็มเลยาเกิดเตะรัวเงี้ยจะเกิดเตะคนนี้จะไปดูดอ่นาะสามพันก็ฉช้ริบหัวเงี้ยพอกูสามก็บ้านก็บ้านตอเลยก็ริบหัวเงี้ยบ้านตอเลยก็ริบหัวเงี้ยบ้านตอเลยเอ่อตาพี่ตาแม่ลูกลิตเติ้ลก็ริบหัวเงี้ยสามสิบห้าคนเนี่ยบ้านก็เลี้ยงมาแล้วโชลด ခေါ်တာကဲအဲ့တော့ကတော့အခုလို့နည်းပိုလကူလို့တကျတာပိုလကူမကဲကူလပဂျာစွတ်တူဆောင်တာကနေဘာဒီဒီကလို့နည်းမေပွာလာခေါ်တာဘောက်လို့တတေတော့အိုနာကလေပူပါပါညိုကလေကပတိနည်းဘာဒီကလူနဲ့အမဲကုလညဲသလိုလားတမေလည်းနေစုတမေဘာလာအစုတောသာလို့စုလူစာဘလပါမိပလာစူကီစာကာစူအဲစာစောတဲ့ဒီဥတာသဘီပူလပူပါကညိုကလာတဲ့လေ ที่ผู้เมลี่พ่อเคลมดูอุตอตาสปีสุวิปัดดีที่กลืนว่าสู้ต่อความสับหลูกสู้กีบัสลากันดีที่กลืนเนี่ยนะสู้อัดเส้นอันนั้นวะคนนั้นละพายุป่าพื้นที่ปัดดีที่กลืนอ่ะอาจจะแค่คนนั้นละเหยเซกวะเยอะเท่านี้ผมบอกกลืนผมบอกกลืนยอมรับแต่ลูกตบแต่เออลูกสาดแบบบ้าช็อตเลือดแค่จุดนี้วะเออปัดดีที่กลืนนี่จะไม่กลัวละสู้ต่อสับหลูกสู้ลูกสาบเลยวะไม่กลัวละสู้กีบัสลากันสู้เออสาดเนี่ยดูอุตอตาสปีบุเรื่องปะปะกันยอมกล้าเด้อเลือด คีบูเมย์เล็กก็เคลมเดือดอุตตระเซปีสุวิปารีเดือดกลืนบาสุลตอภาษสลดลูกบาสุกีภาษกาญิดเดือดกลืนเนี่ยสวดเส้นน้องวะ